หนังสือของออมนาย ออมนาย อเมรัน เคมิช อบินาดัม และอเมลิคาย รักษาบันทึกสืบต่อกันมา โมเสยาพบผู้คนของเซราเฮมลา ซึ่งมาจากเยรูซาเล็มในวันเวลาของเสเดคียา โมเสยาได้รับแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ปกครองพวกเขา ผู้สืบตระกูลของมิวเล็กที่เซราเฮมลา พบโคริแอนทเมอร์ ชาวเจเรตคนสุดท้าย กษัตริย์เบนจามินสืบราชสมบัติจากโมไซยา มนุษย์ควรถวายจิตวิญญาณของพวกเขาเป็นเครื่องบูชาพระคริสต์ ประมาณ 323 ถึง 130 ปีก่อนคริสตกาล ดูเถิดเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าออมนายโดยได้รับคำสั่งจากเจรอมบิดาข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเขียนบางสิ่งไว้บนแผ่นจารึกเหล่านี้ เพื่อปกปักรักษาลำดับการสืบเชื้อสายของเรา ดังนั้นในวันเวลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากให้ท่านรู้ว่า ข้าพเจ้าต่อสู้ด้วยดาบมามากนัก เพื่อปกปักรักษาชาวนีฟาย ผู้คนของข้าพเจ้ามิให้ตกอยู่ในมือของชาวเลมัน ศัตรูของพวกเขา แต่ดูเถิดตัวข้าพเจ้าเป็นคนชั่วร้าย และข้าพเจ้าไม่ได้รักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระเจ้าดังที่ข้าพเจ้าพึงกระทำ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ 276 ปีผ่านไป และเรามีช่วงเวลาแห่งสันติหลายครั้ง และเรามีช่วงเวลาแห่งสงคราม และการนองเลือดอย่างรุนแรงหลายครั้ง แท้จริงแล้วและท้ายที่สุด 282 ปีผ่านไป และข้าพเจ้ารักษาแผ่นจารึกเหล่านี้ไว้ตามคำสั่งของบรรพบุรุษข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามอบแผ่นจารึกเหล่านี้ให้อเมรันบุตรข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขอยุติไว้เพียงเท่านี้ และบัดนี้ข้าพเจ้าอเมรันเขียนเรื่องใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าจะเขียน ซึ่งมีอยู่น้อยไว้ในหนังสือของบิดาข้าพเจ้า ดูเถิดเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ 320 ปีผ่านไป และชาวนีฟายพวกที่ชั่วร้ายมากกว่าถูกทำลาย เพราะพระเจ้าจะมิทรงยอมหลังจากพระองค์ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินแห่งเยรูซาเล็ม และทรงดูแลและทรงปกปักรักษาพวกเขามิให้ตกอยู่ในมือของศัตรู แท้จริงแล้ว พระองค์จะมิทรงยอมให้พระดำรัสซึ่งพระองค์ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเราไม่ปรากฏเป็นจริง ดังความว่า ตราบเท่าที่พวกเจ้าจะไม่รักษาบัญญัติของเรา พวกเจ้าจะไม่รุ่งเรืองอยู่ในแผ่นดิน ดังนั้นพระเจ้าเสด็จเยือนพวกเขาด้วยการพิพากษาอันรุนแรง กระนั้นก็ตาม พระองค์ทรงละเว้นคนชอบธรรม เพื่อพวกเขาจะไม่เสียชีวิต แต่ทรงปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นเงื้อมือศัตรู และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้ามอบแผ่นจารึกให้เคมิช น้องชายข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าเคมิชจะเขียนสักสองสามเรื่องที่ข้าพเจ้าจะเขียนในหนังสือเล่มเดียวกับพี่ชายข้าพเจ้า เพราะดูเถิดข้าพเจ้าเห็นเรื่องสุดท้ายที่เขาเขียนไว้ว่า เขาเขียนด้วยมือเขาเอง และเขาเขียนไว้ในวันที่เขามอบให้ข้าพเจ้า และตามวิธีนี้เราจึงเขียนในบันทึก เพราะมันเป็นไปตามคำสั่งบรรพบุรุษของเรา และข้าพเจ้าขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ดูเถิดข้าพเจ้าอบินาดัม เป็นบุตรของเคมิช ดูเถิดเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าเห็นสงครามและการโต้แย้งมามาก ระหว่างชาวนีฟายผู้คนของข้าพเจ้า กับชาวเลมัน และด้วยดาบข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าเอาชีวิตชาวเลมันมาเป็นจำนวนมากแล้ว ในการปกป้องพี่น้องข้าพเจ้า และดูเถิดบันทึกของคนพวกนี้มีจารึกอยู่บนแผ่นจารึกซึ่งเป็นของกษัตริย์ตามรุ่นต่างๆ และข้าพเจ้าไม่รู้ว่ามีเรื่องการเปิดเผยใดนอกจากที่มีเขียนไว้หรือคำพยากรณ์ใด ดังนั้นเรื่องที่จำเป็นนั้นเขียนไว้แล้ว และข้าพเจ้าขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ดูเถิดข้าพเจ้าคืออเมลิไค บุตรของอบินาดัม ดูเถิดข้าพเจ้าจะพูดกับท่านบางสิ่งเกี่ยวกับโมไซยา ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินแห่งเซราเฮมลา เพราะดูเถิดโดยที่พระเจ้าทรงเตือนท่านให้หลบหนีไปจากแผ่นดินแห่งนีฟาย และมากเท่าที่จะสดับฟังสุรเสียงของพระเจ้า จะออกจากแผ่นดินพร้อมกับท่านด้วย ไปในแดนทุรกันดาร และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ท่านทำไปดังที่พระเจ้าทรงบัญชาท่านไว้ และพวกนั้นจึงออกจากแผ่นดินไปในแดนทุรกันดาร มากเท่าที่จะสดับฟังสุรเสียงของพระเจ้า และการสั่งสอนและการพยากรณ์หลายประการนำพวกเขาไป และพวกเขาได้รับคำแนะนำอยู่ตลอดเวลาโดยพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า และพลังแห่งพระพาหุของพระองค์นำพวกเขาไปตลอดแดนทุรกันดารจนพวกเขาลงมาถึงแผ่นดินที่เรียกว่าแผ่นดินแห่งเซราเฮมลา และพวกเขาค้นพบคนพวกหนึ่งเรียกกันว่าผู้คนของเซราเฮมลา บัดนี้มีความชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้นในบรรดาผู้คนของเซราเฮมลา และเซราเฮมลาชื่นชมยินดีอย่างยิ่งด้วย เพราะพระเจ้าได้ทรงส่งผู้คนของโมไซยามาพร้อมด้วยแผ่นจารึกทองเหลือง ซึ่งมีบันทึกของชาวยิว ดูเถิดเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ โมไซยาค้นพบว่าผู้คนของเซราเฮมลาออกมาจากเยรูซาเล็มในเวลาที่เสเดคียากษัตริย์แห่งยูดาห์ถูกนำไปเป็นเชลยในบาบิโลน และพวกเขาเดินทางไปในแดนทุรกันดาร และพระหัตถ์ของพระเจ้านำพวกเขาข้ามผืนน้ำกว้างใหญ่ไปถึงแผ่นดินซึ่งโมไซยาค้นพบพวกเขา และพวกเขาได้อยู่ที่นั่นนับแต่เวลานั้นมา และในเวลานั้นที่โมไซยาค้นพบพวกเขา พวกเขามีจำนวนมากยิ่ง กระนั้นก็ตามพวกเขายังมีสงครามหลายครั้ง และความขัดแย้งรุนแรง และล้มตายด้วยดาบเป็นครั้งคราว และภาษาของพวกเขาจึงแผลงไป และพวกเขามิได้เอาบันทึกมากับพวกเขา และพวกเขาปฏิเสธการดำรงอยู่ของพระผู้สร้างของพวกเขา และโมไซยาหรือผู้คนของโมไซยาจึงไม่อาจเข้าใจคนเหล่านี้ แต่เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ โมไซยาให้คนเหล่านี้ได้รับการสอนในภาษาของท่าน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ หลังจากพวกเขาได้รับการสอนในภาษาของโมไซยา เซราเฮมลาจึงให้ลำดับการสืบเชื้อสายบรรพบุรุษของเขา ตามความทรงจำของเขา และมันมีเขียนไว้แต่ไม่ใช่ในแผ่นจารึกเหล่านี้ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ผู้คนของเซราเฮมลาและของโมไซยาได้รวมกัน และโมไซยาได้รับแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ของพวกเขา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ในวันเวลาของโมไซยา มีผู้นำศิลาใหญ่ก้อนหนึ่ง พร้อมด้วยอักขระนั้นมาให้ท่าน และท่านแปลความหมายของอักขระโดยของประทานและอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า และมันเป็นเรื่องราวของคนผู้หนึ่งชื่อโคริแอนเทเมอร์ และผู้คนของเขาที่ถูกสังหาร และผู้คนของเซราเฮมลาค้นพบโคริแอนเทเมอร์ และเขาพำนักอยู่กับคนเหล่านั้นต่อเนื่องเป็นเวลา9 เดือน เรื่องราวกล่าวถึงบรรพบุรุษของเขาไว้เล็กน้อยด้วย และบิดามารดาแรกของเขาออกมาจากหอสูงในเวลาที่พระเจ้าทรงทำให้ภาษาของผู้คนสับสน และความรุนแรงของพระเจ้าลงมาบนพวกเขาตามการพิพากษาของพระองค์ ซึ่งเที่ยงธรรม และกระดูกของพวกเขากองเกลื่อนกลาดในแผ่นดินทางเหนือ ดูเถิดข้าพเจ้าอเมริไคเกิดในวันเวลาของโมไซยา และข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่จนเห็นมรณกรรมของท่าน และเบนจามินบุตรของท่านปกครองแทนท่าน และดูเถิดในวันเวลาของกษัตริย์เบนจามิน ข้าพเจ้าเห็นสงครามร้ายแรง และการนองเลือดระหว่างชาวนีฟายกับชาวเลมัน แต่ดูเถิดชาวนีฟายได้เปรียบคนเหล่านั้นมาก แท้จริงแล้วถึงขนาดที่กษัตริย์เบนจามินไล่คนเหล่านั้นออกจากแผ่นดินแห่งเซราเฮมลา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าเริ่มชรา และโดยที่ไม่มีพงศ์พันธุ์ และโดยรู้ว่ากษัตริย์เบนจามินเป็นคนเที่ยงธรรมต่อพระพักตร์พระเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมอบแผ่นจารึกเหล่านี้ให้ท่าน โดยกระตุ้นมนุษย์ทั้งปวงให้มาหาพระผู้เป็นเจ้า พระผู้บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล และเชื่อในการพยากรณ์ และในการเปิดเผย และในการปฏิบัติของเหล่าเทพ และในของประทานแห่งการพูดภาษา และในของประทานแห่งการแปลภาษา และในทุกสิ่งที่ดี เพราะหาได้มีสิ่งใดดีไม่ นอกจากสิ่งนั้นจะมาจากพระเจ้า และสิ่งชั่วร้ายมาจากมาร และบัดนี้พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากให้ท่านมาหาพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระผู้บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล และรับส่วนความรอดของพระองค์ และพระพลานุภาพแห่งการไถ่ของพระองค์ แท้จริงแล้วจงมาหาพระองค์ และถวายทั้งจิตวิญญาณของท่านเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ และอดอาหารและสวดอ้อนวอนต่อไป และอดทนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และพระเจ้าทรงพระชนฉันใด ท่านจะได้รับการช่วยให้รอดฉันนั้น และบัดนี้ข้าพเจ้าจะพูดบางสิ่งเกี่ยวกับคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งขึ้นไปในแดนทุรกันดารเพื่อกลับไปแผ่นดินแห่งนีฟาย เพราะมีคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งปรารถนาจะครอบครองแผ่นดินแห่งมรดกของพวกเขา ดังนั้น คนเหล่านี้จึงขึ้นไปในแดนทุรกันดาร และโดยที่ผู้นำของพวกเขาเป็นคนแข็งแรงและทรงอำนาจ และเป็นคนดื้อรั้น ดังนั้นเขาจึงทำให้เกิดความขัดแย้งในบรรดาคนเหล่านั้น และพวกเขาถูกสังหารสิ้นในแดนทุรกันดาร เหลือรอด50 คน และพวกเขากลับไปแผ่นดินแห่งเซราเฮมลาอีก และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาพาคนอื่นๆไปด้วยเป็นจำนวนมาก และออกเดินทางไปในแดนทุรกันดารอีก และข้าพเจ้าอเมริไคมีน้องชายคนหนึ่งที่ไปกับคนเหล่านั้นด้วย และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ข้าพเจ้าก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคนพวกนี้เลย และข้าพเจ้ากำลังจะลงไปนอนในหลุมศพข้าพเจ้า และแผ่นจารึกเหล่านี้เต็มแล้ว และข้าพเจ้าขอยุติการพูดของข้าพเจ้าไว้เพียงเท่านี้